โอเค นะครับเนาะอ่ะนะนี่คือลักษณะของ นะครับนี่คือลักษณะของคำมูลนะครับเนาะวิธีการแยกคือคำมูลหลายพยางค์ถ้าเราแยกพยางค์ออกมาแล้วมันจะมีความหมายบ้างหรือไม่มีความหมายบ้างก็ได้แต่อีกที่มีความหมายจะไม่เกี่ยวข้องกับความหมายหลักนะครับอย่างเช่นคำว่านา นะครับอย่างเช่นคำว่านาคำว่ากามีความหมายก็จริงแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำว่านาฬิกาที่แปลว่าอุปกรณ์ในการดูเวลานะจ๊ะเก็ตเนาะนะครับเก็ตเนาะ นะครับ อ่ะ ไปจะในหัวข้อถัดไปที่เราจะดูกันคำผสมคือการเอาคำมูลนะครับเนาะมาสร้างเป็นคำใหม่นะครับเนาะซึ่งสร้างเป็นคำใหม่ความหมายมันก็จะเป็นความหมายใหม่แต่ว่ามันยังเกี่ยวข้องกับคำที่เอามารวมๆเอามาผสมอยู่นะครับอย่างเช่นคำว่าน้ำนะครับคำว่าน้ำ เนาะกับคำว่าตกนะครับ เนาะก็คือน้ำตกก็คือน้ำตกก็คือสถานที่ที่นักท่องเที่ยวที่เรียนไปถูกไหมมีน้ำไหลลงมาจากข้างล่างเห็นไหมยังเกี่ยวข้องกับคำว่าน้ำนะครับ ภาษาไทยเวลา เขาเรียกอะไรมีคำหลักกับคำขยายอะคำหลักจะอยู่ข้างหน้าเพราะเวลาเราแปลจากหน้าไปหลังเพราะฉะนั้นคำหลักจะอยู่ข้างหน้านะลูกเนาะคำว่าหลายใจนะครับ หลายใจนะครับเนาะ หลายใจแปลว่าเจ้าชู้นะครับเนี่ยเกี่ยวเห็นไหมยังเกี่ยวข้องกับความรู้สึกอยู่นะครับ หัวใจนะครับหัวใจหัวใจก็คืออวัยวะของเรานะครับ ต้มยำนะครับเห็นไหมต้มยำก็คือ เขาเรียกว่า อาหารที่มีลักษณะการเปรี้ยวเพราะการยำเนาะยำจะมีเปรี้ยวเค็มเผ็ดอะไรอย่างนี้ต้มก็คือเป็นน้ำน้ำนั่นเองนะครับเนาะในส่วนของตัวนี้นะจ๊ะนักเรียน นะครับ อ่ะมาดูนะครับลักษณะของคำผสมนักเรียนครับคำผสมอย่างแรกคือเกิดความหมายใหม่และมีเขาในส่วนของความหมายเดิมอยู่นะครับเนาะ อย่างเช่นคำว่าพ่อตาเห็นไหมเมื่อกี้ดูไปแล้วพ่อตาก็คือพ่อของแฟนของเรานั่นเองอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหม มือขวาก็คนสนิทอะไรอย่างนี้นะครับ หรือมือที่อยู่ทางขวานะครับลูกน้ำนะครับก็คือตัวลูกออสนั่นเองนะครับเนาะ แบบนี้อันนี้ไม่ยากถัดไปครับคำผสมมาจากภาษาไหนรวมกันก็ได้อย่างเช่นเข็มบวกทิศเป็นเข็มทิศเข็มเป็นไทยทิศเป็นสันสกฤตนะครับสันสกฤตเนาะรถนะครับเป็นบาลีส่วนเก๋งเป็นภาษาจีนเนาะคือภาษาจีนเนี่ยนักเรียนสังเกตตรงนี้ได้เลยมันมักจะมีแบบ มีจัตวาหรือไมตรีอยู่นะครับเนาะ เนาะไปไวไหมคุณครูไปไวไหมลูก คุณครูไวเกินไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะถ้าไวเบรกนะถ้าไวเบรกนะลูกนะนะครับถัดไปครับจำไว้เลยว่าดอกตรงนี้ดอกจันเอาไว้นักเรียนครับนักเรียนดอกจันเอาไว้ว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้เป็นคำผสม นะครับเนาะ นักการนักชาวช่างหมอการความผู้ของเครื่องพวกนี้ถ้าขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้เป็นคำผสมนะลูกนะ นะครับมาดูกันตัวอย่างนะครับเนาะ นะครับเนาะ ช่างชาวนักการความผู้ของเครื่องนะครับเนาะช่างแอร์ช่างไม้ก็ว่าไปอย่างชาวบ้านชาววังอะไรเงี้ยนักเขียนนักสู้การบ้านการเมืองความรักความสุขผู้ชายผู้ใหญ่ของเล่น นะครับเนาะของเล่นของใช้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะเครื่องบินเครื่องมือหมอดูหมอผีหมอนวดว่าไปนะครับ แต่มีตัวหนึ่งตัวนี้ลูกคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าผู้แต่ไม่ได้เป็นคำผสมครับคือคำว่าผู้คน ผู้คนเป็นคำอะไร แจกคะแนนแจกคะแนน ไม่มีใครตอบหรอ เราเฉลยให้ก็ได้ตอบไหมถ้าไม่ตอบเฉลยแล้วนะ ตอบไหม ไม่มีใครตอบอะไรเราเลยไม่มีเลยอ่ะนะครับผู้คน ผู้แปลว่าคนคนก็แปลว่าคนสิ่งที่ความหมายเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันเราเรียกว่า คำ
คำซ้อน
ซ้อน คำซ้อนคำซ้อน นะครับ เรียกว่าคำซ้อนนะลูกนะเรียกว่าคำซ้อน นะครับเนาะ นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะครับข้อสังเกตของคำผสมนะครับ ข้อสังเกตของคำผสมคือคำผสมสิ่งแรกนักเรียนต้องจำเอาไว้เลยว่าคำผสมนั้นนะครับคำผสมนั้นแยกออกนะครับแยกออกไม่ได้เลย ห้าม อย่างเช่นคำว่า ดีใจดีใจมันแปลว่ามีความสุขถูกไหม ดีใจคือแบบนักเรียนได้ แบบได้มือถือใหม่อะดีใจอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแล้วคุณครูแยกกับคำว่าดีออกเฮ้ยคำไม่ดีออกสิคำว่าดีกับคำว่าใจออกจากกันนะครับแยกออกจากกันเลย มีตัวไหนไหมที่มันแปลว่ามีความสุข มีไหมลูกมีไหมมีไหม คำว่าดีกับคำว่าใจอย่างเงี้ยมีตัวไหนที่แปลว่ามีความสุขไหม พอแยกออกจากกันนะไม่อยู่ด้วยกันแล้ว มีไหม ตอบไปหน่อย
ไม่ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นแยกออกจากกันไม่ได้ลูก เมื่อมันฟิวชั่นกันแล้วมันเกิดความหมายใหม่แล้วนี่คือสิ่งสำคัญตรงนั้นนะลูกนะอย่างเช่นพัดลมอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดความเย็นโดยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่พัดแปลว่าบวกวีลมคืออะไรลมคือธาตุชนิดหนึ่งเห็นไหม ไม่ได้คงความหมายเดิมเลยนะครับอย่างเช่นแม่บ้านคนผู้หญิงที่จัดการบ้านเป็นไงแม่คือผู้ให้กำเนิดบ้านคือที่อยู่อาศัย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแยกออกจากกันไม่ได้นะครับเนาะต่อไปคำผสมนะครับถ้าแยกออกจากกันนะครับเราแยกออกจากกันแล้วมันจะมีความหมายทุกคำเพราะ คำผสมมันมาจากการสร้างคำอย่างเช่นคำว่ากระดานดำนะครับพอแยกคำออกจากกัน กระดานเห็นไหม เห็นคำกระดานไหมลูก อะไรจ๊ะ กับคำว่าดำเห็นไหม นะครับ มีความหมายทั้งคู่เลยนะครับมะเขือเทศเห็นไหมมะเขือ กับเทศมีความหมายทั้งคู่เลยนี่คือคำผสมเวลาเจอในข้อสอบต้องแยกและสังเกตแบบนี้นะครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับว่ามีความหมายแบบนี้ไหมนะครับต้องมีความหมายแบบนี้ก็เป็นคำผสมนะจ๊ะนะครับ ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาคำมูลมาใช้เหมือนกัน คือคำซ้อน คำซ้อนคือนักเรียนอ่ะดอกจันเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะลูกนะนักเรียนดอกจันตรงนี้เอาไว้ได้เลยนะครับเนาะ ก็คือ1นะครับ1คือในเรื่องของความหมายความหมายต้องเหมือนคล้ายหรือต่างกัน ดอกจันได้เลยนะครับดอกจันได้เลย เนาะอย่างที่สอง คำต้องเป็นคำประเภทเดียวกันนะครับ คำต้องเป็นคำประเภทเดียวกันเพราะว่าส่วนใหญ่คำที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายกันหรือต่างกันอ่ะมันก็จะเป็นคำประเภทเดียวกันแหละเหมือนอย่างคำว่า บ้านอย่างเงี้ย คำว่าบ้านคำว่าเรือนอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเห็นไหมมันเป็นคำนามเหมือนกันนะครับมันเป็นคำนามเหมือนกัน เนาะเห็นไหมเร่งรีบขัดขวางพูดผีบ้านเรือนเห็นไหมนี่เป็นคำชนิดเดียวกันบ้านกับเรือนเงี้ยเร่งกับรีบพูดกับผีเห็นไหม นะครับเนาะเป็นความหมายคล้ายคลึงกันต่างๆใดๆ นะครับเนาะ มาดูกันนะครับ นะคำซ้อนซ้อนจะมีอยู่2อย่างลูกซ้อนเพื่อความหมายกับซ้อนเพื่อเสียงนะครับซ้อนเพื่อความหมายกับซ้อนเพื่อเสียงเนาะ นะครับซ้อนเพื่อความหมายอย่างแรกนะครับเนาะก็คือการที่นะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับซ้อนเพื่อความหมายคือเราต้องการให้ความหมายนั้นนะครับเป็นอย่างไรความหมายนั้นสมบูรณ์นะครับความหมายนั้นสมบูรณ์เนาะ นะครับ นะครับอ่ะ รูปแบบซ้อนเพื่อความหมายรูปแบบแรกคือความหมายเหมือนกันอย่างเช่นคำว่ากักขังกักขังฉันเถิดกักขังไป นะครับเนาะกักก็แปลว่ายึดไว้ไม่ปล่อยขังก็คือที่ปิดล้อมไว้กักขังก็คือเรา เอาไว้นะครับเก็บตัวไว้ในที่จำกัดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะใหญ่โตนะครับใหญ่ก็แปลว่าใหญ่โตก็แปลว่าใหญ่ใหญ่โตก็คือแบบใหญ่มากๆนะครับให้ความหมายมันเพิ่มขึ้นนะ ความหมายมันเพิ่มขึ้นนะครับบ้านเรือนบ้านก็แปลว่าที่อยู่อาศัยเรือนก็แปลว่าที่พักบ้านเรือนก็คือที่บ้านที่อยู่อาศัยต่างๆใดๆนะครับความหมายก็จะกว้าง ขึ้นนะจ๊ะต่อไปมีความหมายคล้ายกันอย่างเกรงกลัวนะครับมีความหมายคล้ายกันนะครับ เนาะอุ้ยอันนี้แก้ผิดขอโทษ นะครับเนาะลูกหลานนะครับลูกก็คือผู้ที่กำเนิดจากพ่อแม่หลานก็คือลูกของลูกลูกหลานก็คือแบบญาติที่แบบเป็นเด็กๆอ่ะนะครับใช้คำว่าลูกหลานเนาะ ซึ่งคำซ้อนไม่ได้มีแค่2พยางค์เท่านั้น4พยางค์ก็มี6พยางค์ก็มีอย่างเช่นถ้วยโถโอชามถ้วยโถโอชามนะครับเนาะ ว่าไปนะครับว่าไปถ้วยโถโอชาม นะครับตึ้ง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 นะตัวนี้เห็นไหมนะครับมีความหมายคล้ายกันถ้วยโถโอชามเนี่ย เนาะ ต่อไปมีความหมายตรงข้ามกันผิดชอบ นะครับเห็นสิ่งนะครับเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเป็นถูกอะไรอย่างนี้หรือเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงเห็นไหมเรื่องจริงที่ปรากฏนะครับหรือ สูงต่ำดำขาวอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะ ก็มีเหมือนกันเนาะ คำซ้อนบางคำอ่ะมันสลับที่กันได้นะ แต่บางคำสลับที่ไม่ได้นะต้องระวัง นะครับต้องระวังต่อไปซ้อนเพื่อเสียงนะครับเราก็เน้นเสียงเป็นสำคัญอ่ะเนาะเน้นเสียงเป็นสำคัญนะครับเนาะ ซึ่งซ้อนเพื่อเสียงก็มีหลายคำนะครับเนาะซึ่งคำที่เราซ้อนมาข้างหลังอ่ะซ้อนให้เพื่อเสียงอ่ะบางคำก็ดีซ้อนมาแล้วก็ความหมายมันได้ด้วยได้ทั้งซ้อนเพื่อเสียงซ้อนเพื่อความหมายแต่บางคำก็ไม่ได้ความหมายได้แค่เสียง อย่างเช่นคำว่าว่างนะครับนะว่างเว้นเสื่อศาสตร์บูบี้ก่อเกิดเคร่งเครียดแน่นหนาทรุดโทรมเปลี่ยนแปลงเบียดบังหลอกลวงถากถางบากบั่นนะจ๊ะนะครับเนาะ ก็ระวังดีๆนะครับเพราะว่าบางทีเราแอดมามันก็ไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะ นะครับเนาะ อันนี้ แบบแรกคือแบบนี้นะครับแบบนี้คือแบบที่ได้ทั้งเสียงได้ทั้งความหมายแต่แบบที่มีแค่เสียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีความหมายอะไรเลยโด่งดังเงี้ยโด่งคืออะไรวะ นะครับโด่งไม่ท้อแท้อย่างเงี้ยชิงชังออดอ้อนอัดอั้นอ้างว้างแรนแค้นเงี้ยหรือไอ้ที่เรียนชอบพูดติดปากอะกระดูกกระเดี่ยวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับพยายาม การบ้งการบ้านอ่ะส่งมาซะมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม จะเป็นคำที่อันนี้ขึ้นมานะครับเนาะตัวสุดท้ายแล้วจ้าอ๋อมาสังเกตคำซ้อนก่อน คำซ้อน2ตัวหลักๆเลยที่คุณครูย้ำกับนักเรียนคือ1ในเรื่องของความหมายกับ2ในเรื่องของนะครับ นะเขาเรียกว่า ชนิดนะครับ
ป.2/1 นะคะ
ชนิดคำ
การ
นะครับ
การจระ
ชนิดกรรมนะ ความหมายต้องเหมือนคล้ายต่างส่วนชนิดคือต้องเป็นชนิดเดียวกันเท่านั้นนะ ย้ำเลยว่าต้องเป็นชนิดเดียวกันนะครับเนาะอันนี้ข้อหลักใหญ่นี่คือหลักใหญ่ใจความของคำซ้อนเลยนะลูกนะเข้าใจไหมนะครับเนาะ โอเคนะครับ นะ อันนี้ขอโทษด้วยนะครับยังไม่ได้แก้ พอยต่อไปคำซ้ำสุดท้ายแล้วคำซ้ำคือคำที่ใส่ไมยมกจ้า คำซ้ำคือคำที่ใส่ไมยมกจ้า เนาะรีบๆดังๆซึ่งไอ้คำที่ใส่ไมยมกอ่ะมันจะให้ความหมาย แล้วแต่บริบทนะบางอันก็ทำให้เป็นพหูพจน์อย่างเช่นเอาเด็กๆเห็นไหมเด็กๆไม่ใช่เด็กคนเดียวแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับเนาะซ้ำเพื่อให้ความหมายหนักมากขึ้น ขอทุเรียนภูใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆเนี่ยเห็นไหมนะครับ ความหมายมันก็จะหนักมากขึ้นนะครับเนาะ ซ้ำเพื่อบอกความไม่แน่ใจ หน้าตาคุ้นๆแล้วหรอ เนี่ยหรือแบบอ่ะเนี่ยไปโรงเรียนอ่ะ จะมีร้าน ถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆโรงเรียนอ่ะไปหาดูอะไรอย่างนี้นะครับเนาะบางทีแบ่งออกเป็นส่วนๆนักเรียนวางหนังสือเป็นตู้เป็นชิ้นๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยไหม เราจะใส่หนังสือไว้เป็นตู้ๆเห็นไหมตัวอย่างนะครับเนาะต่อไปบอกคำเป็นคำสั่งเงียบๆนะจ๊ะ นะครับหรือบางอันความหมายเปลี่ยนได้เลยมันจะเป็นสำนวนไปเลยเนาะหมู่พื้นๆกล้วยๆพลางๆอะไรอย่างเงี้ย นะแบบเป็นคนพื้นๆคือเป็นคนธรรมดา หมู่กล้วยๆคือง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือโดยรวมของคำซ้ำนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นจบแล้วก็จะปิดท้ายให้นะครับปิดท้ายให้ว่า
2/2นะคะเด็กหญิงณวรีวิเศษแก้วค่ะ
แบบนึงนะ การสร้างคำนะครับเราสร้างคำเพราะว่าเรามีคำใช้ไม่พอนะครับเนื่องจากเรามีคำใช้ไม่พอเพราะว่าเราต้องใช้ในการสื่อสารก็เลยต้องมีการสร้างคำเพิ่มขึ้นมาการสร้างคำนะครับมี2ประเภทใหญ่ๆ1การสร้างคำในภาษาไทยที่เรียนไปแล้วกับ2คือการสร้างคำ จากภาษาต่างประเทศซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คือจะเป็นสมาสกับสนธิที่จะเรียนในตอนม.5 นะครับเนาะในม.4 จะเรียนการสร้างคำในภาษาไทยเนาะซึ่งการสร้างคำในภาษาไทยจะมีหลักใหญ่ใจความอยู่3ตัวก็คือ คำผสมคำซ้ำคำซ้อน ซึ่งไอ้3ตัวเนี้ย เอาสิ่งนี้ไปนะครับเอาสิ่งนี้ไปสร้างคือคำมูล คำมูลคือคำนะครับอย่างที่บอกคำมูลคือคำที่เป็นคำดั้งเดิมของภาษาต่างๆใช้คำว่าภาษาต่างๆนะครับเนาะมีทุกภาษาได้นะครับเนาะ เนาะเพราะฉะนั้นทริคในการจำคำมูลง่ายๆ1คำมูลมีหลายพยางค์ได้ นะครับ2นะครับ คำมูลเมื่อแยกออกจากกันจะมีความหมายบ้างไม่มีความหมายบ้าง นี่คือทริคเลยนะครับเนาะวิธีการจำเลยเนาะมีความหมายบ้างไม่มีความหมายบ้าง ถ้ามีความหมายหมดไม่ใช่คำมูล นะครับเนาะ ต่อไปคำผสมคือการเอาคำมูลมาสร้างขึ้นมาสร้างคำใหม่ความหมายใหม่ ดอกจันเอาไว้เลยว่า1แยกไม่ได้2แยกแล้วต้องมีความหมายทุกคำนี่คือคำผสมวิธีการจำมีแค่นี้ คำซ้อน คำซ้อนคือการเอาคำมูลมาซ้อนกันเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นอยู่2อย่างใหญ่ๆ1ความหมายของคำจะต้องเหมือนคล้ายหรือต่างกัน2เป็นคำประเภทเดียวกันเท่านั้น นะครับ ต่อไปคำซ้ำเป็นคำที่ใส่มยมกมันแล้วแต่ เราแล้วแต่สะดวกของเราว่าเราจะเขาเรียกอะไร มันจะไปอยู่ในบริบทไหนความหมายบอกไม่ถูกนะครับแต่ก็มีหลายบริบทดังที่บอกไปเมื่อกี้แล้ว นะครับนี่คือโดยรวมเนาะ สอนเร็วมากนะครับสอนเร็วมากเนาะอุ้ยปล่อยก่อน15นาทีจะดีไหม ดีไหมนะ
ได้ค่ะ
มีคนตอบขึ้นมาทันทีนะครับ
ดีค่ะอาจารย์
มีคนตอบขึ้นมาทันทีน่ารักมาก